วันนี้นะครับเราจะมารีวิวรองเท้า fizik R5 ทั้ง 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็มีรุ่น POWERSTRAP นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีรุ่น OVERCURVE นะครับทั้ง 2 รุ่นด้วยกันนะครับ มีดียังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่บ๊อบวันนี้ก่อนหน้านี้เรารีวิวรองเท้ากับแว่นอุปกรณ์ต่างๆมาเยอะมาก
ไปเยอะมากแล้วไปเยอะมากแล้วประมาณนี้นะ
แต่มันจะมีคำถามหนึ่งที่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มปั่นจักรยานอ่ะที่แนะนำรองเท้าที่แบบอาจจะราคายังไม่ต้องแพงมากและก็คุณสมบัติคุณภาพดีด้วยพี่
โอเค ได้เลย คืออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนี่มันคือรองเท้า fizik R5 OVERCURVE นะครับผมรองเท้า fizik R5 OVERCURVE นะครับเป็นรองเท้ารุ่นเริ่มต้นของ fizik นะแต่ว่าถอดแบบเนี่ยเรื่องของการดีไซน์นะครับด้วย DNA นะเต็มๆเลยเนี่ยนะมาจากรุ่น Infinito นะครับถ้าเกิดว่าดูเผินๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันรุ่นเดียวกันเลยหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าข้อแตกต่างของมันเนี่ยมีอยู่ตรงที่ว่ารุ่น R5 เนี่ยนะครับจะใช้ BOA แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับในขณะที่รุ่น Infinito เนี่ยจะมี BOA ถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับผม อ่ะพูดถึงในส่วนของ BOA กันไปแล้วนะครับก็จะมีส่วนของเรื่องไอ้ตรงนี้นะครับสาเหตุที่เขาเรียกว่า overcurve เนี่ยครับเพราะว่าไอ้ตรงส่วนบริเวณนี้นะครับมันจะออกแบบมาให้เยื้องๆกันเพราะว่าตะตุ่มของคนเราเนี่ยนะสองข้างซ้ายขวามันไม่เท่ากันนะครับสองข้างซ้ายขวามันไม่เท่ากันไอ้ตรงด้านในเนี่ยมันจะลึกกว่านะครับผมและด้านนอกเนี่ยจะตื้นมากกว่าจะใกล้ส้นกับส้นเท้ามากกว่านะครับผมเอาละครับมาดูในส่วนของพื้นนั้นบ้างนะครับพื้น โอเคเป็นไนลอน แต่ว่าตรงนี้นะเขาเขียนว่า fiber composite นะครับจริงๆมันเป็นไนลอนนั่นแหละแต่ว่าก็เอามาทำให้มันเป็น composite ด้วยกันนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดนะครับว่ามันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมตัวนี้คือไนลอนนะครับผมให้ค่าความแข็งประมาณหนึ่งนะครับแต่เราก็รู้สึกว่ามันแข็งนะเราก็รู้สึกว่ามันแข็งนะครับสามารถใช้ปั่นได้ปกติเลยนะครับเหมาะมากๆเลยนะกับคนที่เพิ่งเริ่มปั่นจักรยานนะครับด้วยราคาน่ารักน่ารักอย่างนี้นะพร้อมกับคุณสมบัติเด่นๆ อย่างการมี BOA เข้าไปในตัวด้วยเนี่ยนะครับผมทำให้ใส่สบายมากๆเลยทีเดียว นอกจากนั้นแล้วนะครับทั้งสีสันเนี่ยนะครับสีขาวนะครับตัดคู่กับสีดำเนี่ยลงตัวอย่างมากนะครับ ใส่กับชุดอะไรก็สวย ว่าอย่างนี้นะครับผม
แต่นอกจากรุ่น OVERCURVE แล้วเนี่ยผมได้ยินว่ามันยังมีอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมพี่บ๊อบเป็นรุ่น
ใช่แล้วครับ มันมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ BOA นะครับผม อันนี้นี่นะครับมากับรุ่น Power Strap นะครับผมซึ่ง
Power Strap
Power Strap เนี่ยนะครับก็จะทำงานคล้ายๆ กับการใช้เชือกผูก รองเท้าของเราเนี่ยนะครับ แต่ว่าเชือกผูกรองเท้าของเราเนี่ยมันจะมีปลายเชือกใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วทีนี้ปลายเชือกเนี่ยมันอาจจะเข้าไปพันกับ ทางขาจานได้ใบจานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะครับผมก็เลยใช้ คิดวิธีนี้ขึ้นมาก็คือว่าเป็น power strap นะครับ เป็นตีนตุ๊กแกอย่างนี้นะครับแควกแควกนะครับผม แต่ว่าพอใช้แล้วนะมันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับการใช้รองเท้าแบบผูกเชือกเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเด่นของรุ่น power strap นั่นเองนะครับ
ครับผมซึ่งทั้งสองรุ่นนะพี่บ๊อบข้อแตกต่างมันแค่เป็นระบบการรัดเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ข้อแตกต่างเป็นระบบการรัดเฉยๆแล้วก็ไอ้วัสดุที่เอามาใช้ปิดบริเวณที่เอามาใช้บริเวณ upper sole
ครับก็คือตรงเนี้ยในรุ่น
นะครับแค่นั้นเอง
OVERCURVE เนี่ยตรงเนี้ยครับเขาเรียกว่า Upper Sole จะใช้ Microtrac
ใช่ครับผมเอาละครับมาถึงเรื่องสำคัญกันนะครับ ก็คือเรื่องของสนนราคานั่นเองนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่สนใจเป็นเจ้าของ fizik
ใช่ครับ R5 POWERSTRAP
R5 POWERSTRAP โอเค ราคาเท่าไหร่
3,800 บาทครับพี่บ๊อบ
3,800 บาทเท่านั้นเองได้รองเท้าดีๆอย่างนี้เนี่ยนะหน้าตาดีนะใส่กับชุดอะไรก็เข้ากัน
ถูกต้องครับผม
สุดยอดเลยอ่ะ
ส่วนสีครับพี่บ๊อบรุ่นนี้สีมีให้เลือกยังไงบ้างครับเดี๋ยว
โอเค สีมีให้เลือกยังไงบ้างสีมีให้เลือกตามนี้นะครับ
กราฟิกขึ้นเลยใช่ครับ
นะครับกราฟิกขึ้นมากราฟิกขึ้นมานะครับผมตามนี้นะครับผม
อีกรุ่นหนึ่งครับพี่บ๊อบรุ่นนี้ครับ
อีกรุ่นหนึ่งอันนี้เลยโอ้โหอันนี้ขวัญใจผมเลยอ่ะอันนี้นะครับรุ่น
fizik R5 Overcurve
fizik R5 OverCurve ต้องให้ดูฝั่งนี้ต้องให้ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้สวยกว่า
ครับเราให้ดู ใช่
ส่วนราคาเท่าไหร่ครับ
4,300 บาทครับผม
4,300 บาทเท่านั้นเองได้โบอาอย่างนี้ด้วยเหรอ
เพิ่มอีกนิดนึงใช่ครับเพิ่มอีกนิดนึงใช่ใช่
ได้โบอาอย่างนี้นะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มันดูดีมากเลยอ่ะ
ฉะนั้นก็ข้อแตกต่างนิดๆหน่อยๆเพิ่มราคามาแล้วแต่คนชอบนะครับ500 บาท
แล้วสีอ่ะแล้วสีมีอะไรบ้าง
สีก็ขอให้กราฟิกขึ้นมาทางนี้ครับ
กราฟิก
เลือกดูได้เลยนะครับ
<laughs> นะครับผม
สำหรับใครที่สนใจนะครับพี่บ๊อบซื้อได้ทางไหนบ้างครับ
สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ alta24.com นะครับหรือเข้ามาที่ alta24 Store แห่งนี้นะครับผมซึ่งอยู่ระหว่างซอยละ36แล้วจะพูดทำไมก็บอกว่า38ไปสิ
ใช่อยู่ที่ซอย 38 ครับ
ซอยลาดกระบัง 38นะครับซึ่งอยู่ระหว่าง36และ
กับ40ใช่ครับ
40 จะพูดทำไมโอเคว่ากันไปนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมและแม็กซ์ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่อีกครั้งสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ